สามสัญญาณที่บอกว่าไข่ตกแล้ว สวัสดีค่ะหมอหน่อยเองนะคะ วันนี้มาให้เทคนิคคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีน้องนะคะ แล้วกำลังติดตามหาวันไข่ตกของตัวเอง จริงๆแล้วจะมีสัญญาณง่ายๆที่เราสามารถสังเกตร่างกายของเราได้ สัญญาณที่หนึ่งนะคะก็คือจะมีมูกไข่ตกค่ะ มูกไข่ตกนะคะ จะมีก่อนที่ไข่จะตกออกมาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ลักษณะของมูกไข่ตกเนี่ยก็คือจะเป็นมูกสามารถยืดได้เหมือนไข่ขาวดิบค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากมูกช่องคลอดโดยทั่วไปนะคะ การที่เจอมูกไข่ตกเนี่ยนะคะ แสดงว่าเป็นสัญญาณที่เอสโตรเจนเริ่มทำงานสูง แล้วก็ไข่กำลังจะตกแล้ว ดังนั้นเป็นช่วงโอกาสท้องที่สามารถเริ่มทำการบ้านได้เลยค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือแผ่น แอล เอช นั่นเองค่ะ ใครที่ตรวจแผ่น แอล เอช นะคะ ตรวจอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พบว่าขึ้น สอง ขีดเข้มเท่ากันนะคะ นั่นก็แสดงว่ามี แอล เอช Surge แล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้ไข่ตกแล้ว เป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าไข่กำลังจะตกแล้วให้เริ่มทำการบ้านได้เลยค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ ใครที่ติดตามอุณหภูมิกายขณะพักนะคะ ก็คือการวัดอุณหภูมิตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ แล้วก็ติดตามในชาร์ตมาเรื่อยๆนะคะ แล้วพบว่าอุณหภูมิอยู่ๆก็สูงขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม องศานะคะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าไข่ตกออกมาแล้วนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็น สาม สัญญาณง่ายๆนะคะ ที่คุณแม่อาจจะสามารถสังเกตเพิ่มเติมได้นะคะหวังว่าเทคนิคในวันนี้คุณแม่จะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สามารถเพิ่มโอกาสมีน้องสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ